เนื้อนาบุญไพร่ฟ้าประชาราษฎร์ บังคมบาทวรราชปกศรี ทะคู่บุญคู่ฟ้าคู่บารมี บรมราชินีพระทรงศรีของชาวไทย พระจริยวัตรเฉิดฉายวิไลราช ทะองอาจปราดเปรื่องเรื่องสมัย การทหารพระเกียรติก้องเกริกเกรียงไกร ราชองครักษ์พิทักษ์ในพระภูมิ เฉลิมพระชนมงคลสวัสดิ์พิพัฒน์ผล มิ่งมงคลองค์สุธิดาสง่าศรี ทะสถิตอยู่คู่ภูวนาถราชจักรี องค์ราชินีขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้านายภัครธรเทียนชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี พร้อมด้วยข้าราชการพลเรือน ศาล ทหาร ตำรวจ และประสบนิกรชาวจังหวัดชลบุรีทุกหมู่เหล่า